การสร้างและการพิมพ์บาร์โค้ดสินค้านะครับ อันดับแรกนะครับ ให้ลูกค้าเข้าไปที่สินค้าก่อนนะครับ จากนั้นค้นหาสินค้าที่ลูกค้าต้องการจะดำเนินการสร้างและพิมพ์บาร์โค้ดนะครับ เมื่อลูกค้าเข้ามาที่หน้านี้แล้วนะครับ ให้ทำการกดแก้ไขนะครับ ช่องบาร์โค้ดนะครับจะอยู่ตรงด้านนี้นะครับ มีทั้งหมด 3 บาร์โค้ดนะครับ หมายความว่า 1 หน่วยของสินค้านะครับ ลูกค้าสามารถใส่ได้เลย 3 บาร์โค้ดนะครับ ไม่จำเป็นต้องมีบาร์โค้ดเดียวก็ได้นะครับ แต่ถ้าหากสินค้านั้นลูกค้าไม่มีบาร์โค้ดเลยนะครับ ลูกค้าสามารถกดปุ่มตรงนี้นะครับ เพื่อให้ระบบสร้างออกมาได้นะครับ โดยที่บาร์โค้ดนี้จะไม่ซ้ำกับสินค้าตัวไหนเลยในระบบนะครับ จากนั้นกดบันทึกได้เลยครับ หากลูกค้าต้องการที่จะพิมพ์บาร์โค้ดนะครับ ให้ลูกค้าคลิกตรงรูปปรินเตอร์ตรงนี้ได้เลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นจำนวนดวงทั้งหมดนะครับที่ลูกค้าต้องการจะพิมพ์นะครับผม ตรงนี้จะเป็นขนาดกระดาษนะครับ ตรงนี้จะเป็นขนาดต่อดวงที่เราต้องการจะพิมพ์นะครับ เมื่อลูกค้าทำการตั้งค่าทุกอย่างนะครับ เสร็จหมดแล้วนะครับ ให้ลูกค้าเลื่อนมาด้านล่างนะครับ แล้วก็กดพิมพ์บาร์โค้ดได้เลยครับ หากลูกค้าต้องการแก้ไขให้กดตรงนี้ก่อนนะครับ แก้ไขการพิมพ์นะครับผม และทางด้านบนนะครับ ลูกค้าจะสามารถแก้ไขได้นะครับ หลังจากแก้ไขเสร็จแล้วนะครับ ให้กดบันทึกครับ หากลูกค้าพร้อมแล้วนะครับ ให้กดพิมพ์บาร์โค้ดได้เลยครับ โปรแกรมจะทำการดาวน์โหลดเอกสาร PDF ขึ้นมานะครับผม เมื่อลูกค้ากดเปิดนะครับ ลูกค้าจะได้หน้าตาในลักษณะนี้นะครับผม ซึ่งลูกค้าสามารถกดพิมพ์ทางด้านขวาบนตรงนี้ได้เลยนะครับ เป็นอันเสร็จสิ้นขั้นตอนการสร้างและพิมพ์บาร์โค้ดของสินค้านะครับ